ใส่บาตรอย่างไรให้พระสงฆ์สุขภาพดี คนใส่ได้บุญแทนการได้บาป นายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธร รัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขและคณะ ร่วมกันแถลงข่าว กระทรวงสาธารณสุข ชวนคนไทยห่วงใยสุขภาพพระสงฆ์ ช่วงเทศกาลเข้าพรรษาสามเดือน พุทธศาสนิกชนถือเป็นวันสำคัญในการทำบุญรักษาศีล ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ส่วนใหญ่จะเข้าวัดทำบุญใส่บาตร ฟังพระธรรมเทศนา และถวายปัจจัยสำหรับพระสงฆ์ใช้สำหรับการอยู่จำพรรษา โดยจะเลือกอาหารที่คิดว่าดีที่สุด เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ส่วนใหญ่เป็นอาหารที่มีรสหวานจัด เค็มจัด มีไขมันสูง และขนมหวาน ทำให้พระสงฆ์มีภาวะอ้วน เสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี เอส เช่น ไขมันในเลือดสูง โรคความดันโลหิตสูง เบาหวาน แนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ข้อมูลกรมการแพทย์ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีพระสงฆ์สามเณรอาพาธมารับการรักษาที่โรงพยาบาลสงฆ์มากที่สุด ห้า อันดับแรก คือโรคไขมันในเลือดสูง เก้าพันหกร้อยเก้า ราย โรคความดันโลหิตสูง แปดพันห้าร้อยยี่สิบ ราย โรคเบาหวาน หกพันสามร้อยยี่สิบ ราย โรคไตวายเรื้อรัง สี่พันสามร้อยยี่สิบ ราย และโรคข้อเข่าเสื่อม สองพันหกร้อย ราย จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนให้ความสำคัญกับอาหารที่จะถวายพระสงฆ์ให้มากขึ้น ด้านนายแพทย์โสภณ เมฆธน ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่า การทำบุญตักบาตรเป็นกิจกรรมหนึ่งที่นิยมทำกันในช่วงวันสำคัญนี้ แต่เนื่องจากในสภาวะปัจจุบัน ประชาชนมักเลือกอาหารสำเร็จรูปที่หาง่ายตามท้องตลาดเพื่อใส่บาตร อีกทั้งพระสงฆ์ก็มีข้อจำกัดบางประการที่ทำให้ไม่สามารถออกกำลังกายได้เหมือนคนปกติ จึงพบว่าพระสงฆ์จำนวนมากมีความเสี่ยงในการเกิดโรคอ้วน เป็นเหตุไปสู่โรคร้ายแรงในอนาคต เช่นโรคหัวใจ อัมพฤกษ์ เบาหวาน ไขมันและความดันโลหิตสูง จึงควรใส่ใจเลือกอาหารใส่บาตรที่เหมาะสม ซึ่งนอกจากจะเกิดกุศลผลบุญที่ดีแล้ว ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคร้ายแรงดังกล่าวแก่พระสงฆ์ด้วย ในปีนี้ได้มอบให้โรงพยาบาลสงฆ์ดำเนินการตามแผนงานพัฒนาสุขภาพพระสงฆ์สามเณร ประกอบด้วยการเสนอข้อมูลปัญหาสุขภาพ ให้เขตสุขภาพวางแผนดำเนินการแก้ไขปัญหา จัดอบรมอาสาสมัครประจำวัด จัดทำคู่มืออสว คู่มือการออกกำลังกาย และคู่มือการดูแลพระสงฆ์สามเณรอาพาธ จัดทำโครงการส่งเสริมสุขภาพสำหรับพระสงฆ์สามเณรกลุ่มเสี่ยง เช่น โครงการลดน้ำหนัก ลดพุง เป็นต้น และรณรงค์ถวายอาหารที่เหมาะสมแด่พระสงฆ์สามเณร นายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์ อธิบดีกรมอนามัยกล่าวว่า จากการสำรวจการออกกำลังกายของพระสงฆ์สามเณร พบว่ามีการออกกำลังกายจำนวนมากกว่า สาม ครั้งต่อสัปดาห์ เพียงร้อยละ เจ็ดจุดสามห้า เท่านั้น ดังนั้นในการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับพระสงฆ์สามเณร เป็นการบริหารขันธ์ หรือการบริหารร่างกาย เพื่อให้ร่างกายแข็งแรง ลดความเสี่ยงของโรค ประกอบด้วย สาม ด้านคือ หนึ่ง การสร้างความทนทานของระบบหัวใจและหลอดเลือด โดยการเคลื่อนไหวแขนขาและลำตัวอย่างต่อเนื่อง เช่นการเดินเร็ว หรือการก้าวสลับขาขึ้นลงบันได สอง สร้างความแข็งแรงและทนทานของกล้ามเนื้อ เช่นการยกน้ำหนักในท่าต่างๆ การดันพื้น การดึงข้อ การนอนยกเท้าขึ้นลง การนอนลุกนั่ง เพื่อบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องเป็นต้น สาม สร้างความอ่อนตัวและยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อและข้อต่อ เป็นการเหยียดตัวของข้อต่อส่วนต่างๆของร่างกาย ในขณะทำงาน เช่นการก้มตัวใช้มือแตะพื้น โดยไม่งอเข่า การแอ่นตัวใช้มือแตะขาพับ โดยไม่งอเข่า เป็นต้น นอกจากนี้ กรมอนามัยได้จัดทำโครงการวัดส่งเสริมสุขภาพมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในการดูแลสุขภาพพระสงฆ์และชุมชน ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาคีสุขภาพ คณะสงฆ์ ชุมชน และภาคประชาชนในพื้นที่ ตั้งเป้าหมายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พระสงฆ์มีสุขภาพแข็งแรงเพิ่มขึ้น ไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบ ขณะนี้มีวัดส่งเสริมสุขภาพผ่านเกณฑ์การประเมินแล้ว สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง แห่ง โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มหาเถรสมาคม ได้มีมติพัฒนาสามเรื่องสำคัญคือ พระสงฆ์กับการดูแลสุขภาพตนเองตามหลักพระธรรมวินัย ชุมชนและสังคมกับการดูแลอุปถัมภ์พระสงฆ์ที่ถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัย และบทบาทพระสงฆ์ในการเป็นผู้นำด้านสุขภาวะของชุมชนและสังคม นายแพทย์วันชัยสัตยาวุฒิพงศ์เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา กล่าวว่า กิจกรรมที่พุทธศาสนิกชนนิยมปฏิบัติคือ การถวายสังฆทาน เพื่อเป็นปัจจัยในการจำพรรษา พบว่ามีผู้จัดทำชุดสังฆทานสำเร็จรูปไว้จำหน่าย และนำผลิตภัณฑ์ต่างๆใส่ไว้รวมกัน ทั้งที่เป็นอาหาร ยา เครื่องสำอาง รวมกับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด ผลิตภัณฑ์กำจัดแมลง เป็นต้น ซึ่งอาจเกิดการปนเปื้อนสารอันตราย และมีกลิ่นเข้าไปในผลิตภัณฑ์อาหาร เกิดอันตรายต่อภิกษุสงฆ์ได้ จึงได้เร่งรณรงค์ให้ความรู้ประชาชนในการเลือกซื้อสังฆทาน การซื้อสังฆทาน ขอให้สังเกตผลิตภัณฑ์ที่ใส่ในถัง ต้องไม่นำผลิตภัณฑ์อาหาร ยา มาใส่รวมกับผลิตภัณฑ์อื่น สังเกตภาชนะหีบห่อที่บรรจุต้องเรียบร้อยไม่ฉีกขาด และความสะอาด สังเกตฉลากควรแสดงข้อความรายละเอียดครบถ้วน เช่น เลขสารระบบอาหาร สิบสาม หลัก ชื่อและที่ตั้งผู้ผลิต ผู้นำเข้า วันเดือนปีที่หมดอายุ ส่วนประกอบ เป็นต้น ที่สำคัญควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีวันหมดอายุไม่น้อยกว่า หก เดือน กรณีอาหารกระป๋อง ควรดูลักษณะกระป๋อง ต้องไม่เป็นสนิม ไม่บุบบี้หรือโป่งพอง หรือมีรอยรั่ว ดูตะเข็บหรือรอยต่อเรียบร้อยและแน่นหนา หากพบเห็นร้านที่บรรจุผลิตภัณฑ์อาหารที่หมดอายุ หรือใกล้หมดอายุในชุดสังฆทาน แจ้งร้องเรียนได้ที่สายด่วน อย หนึ่งห้าห้าหก หรือที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด เพื่อส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคุ้มครองความปลอดภัยแด่พระภิกษุสงฆ์ต่อไปธรรมะมีอยู่ทุกหนแห่ง พระโพธิญาณเถระ หลวงพ่อชาสุภัทโท ผู้ที่เข้าใจธรรมะก็เข้าใจตนเอง ใครเข้าใจตัวเองก็เข้าใจธรรมะ ทุกวันนี้ก็เหลือแต่เปลือกของธรรมะเท่านั้น ความเป็นจริงแล้ว ธรรมะมีอยู่ทุกแห่งหน ไม่จำเป็นที่จะต้องหนีไปไหน ถ้าจะหนีให้หนีอยู่ด้วยความฉลาด ด้วยปัญญา หนีด้วยความชำนิชำนาญ อย่าหนีด้วยความโง่ ถ้าเราต้องการความสงบ ก็ให้สงบด้วยฉลาด ด้วยปัญญาเท่านั้นพอ เมื่อใดที่เราเห็นธรรมะ นั่นก็เป็นสัมมาปฏิปทาแล้ว กิเลสก็สักว่ากิเลส ใจก็สักแต่ว่าใจ เมื่อใดที่เราทิ้งได้ ปล่อยวางได้ แยกได้ เมื่อนั้นมันก็เป็นเพียงสักว่า เป็นเพียงอย่างนี้อย่างนั้นสำหรับเราเท่านั้นเอง เมื่อเราเห็นถูกแล้ว ก็จะมีแต่ความปลอดโปร่ง ความเป็นอิสระตลอดเวลา พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ท่านอย่ายึดมั่นในธรรม ธรรมะคืออะไร คือทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะ ความรัก ความเกลียดก็เป็นธรรมะ ความสุข ความทุกข์ก็เป็นธรรมะ ความชอบ ความไม่ชอบก็เป็นธรรมะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยแค่ไหน ก็เป็นธรรมะ